มโนชชาดกว่าด้วยคบคนชั่วไม่ได้ความสุขยั่งยืน พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวันทรงปรารภภิกษุผู้คบหาสมาคมฝ่ายที่ผิดแล้วจึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่ายถาจาโปนินนมติดังนี้ความพิสดารว่าในมหิลามุขชาดกในหนหลัง แต่ครั้งนั้นพระศาสดาตรัสว่าไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในปางบันภิกษุนั้นก็เป็นผู้ซ่องเสพฝ่ายที่ผิดเหมือนกัน แล้วได้ทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีพระโพธิสัตว์เป็นสิงโตตัวผู้อยู่กับสิงโตตัวเมียได้ลูกสองตัวคือลูกตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวลูกตัวผู้ได้มีชื่อว่ามโนชะมันเติบโตแล้ว รับเอาลูกสิงโตตัวหนึ่งมาเป็นเมีย ดังนั้นสิงโตเหล่านั้นจึงมีรวมกันห้าตัวสิงโตมโนชะได้ฆ่ากระบือเป็นต้นในป่านำเนื้อมาเลี้ยงพ่อแม่น้องสาวและเมีย อยู่มาวันหนึ่งมันเห็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งชื่อคิริยะที่ถิ่นหากินเหยื่อหนีไม่ทันได้นอนหมอบลงจึงถามว่าสหายเอ่ยอะไรกันเมื่อสุนัขจิ้งจอกบอกว่าข้าแต่นายฉันประสงค์จะปรนนิบัตินาย จึงรับมันไว้แล้วนำมายังถ้ำซึ่งเป็นที่อยู่ของตนพระโพธิสัตว์เห็นพฤติการนั้นแล้วแม้ห้ามอยู่ว่าลูกมโนชเอ๋ยธรรมดาสุนัขจิ้งจอกทั้งหลายทุศีลมีบาปธรรมประกอบสิ่งที่ไม่ใช่กิจ เจ้าอย่าเอาสุนัขจิ้งจอกนั้นไว้ในสำนักของตนดังนี้ก็ไม่อาจจะห้ามได้ อยู่มาวันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกอยากจะกินเนื้อม้าจึงพูดกับมโนชว่าข้าแต่นายขึ้นชื่อว่าเนื้ออย่างอื่นเว้นไว้แต่เนื้อม้าที่พวกเราไม่เคยกินไม่มีพวกเราจักตะครุบม้ากันเถอะมโนชะถามว่าม้ามีที่ไหนนะ สุนัขจิ้งจอกตอบว่าที่ฝั่งแม่น้ำเมืองพาราณสีมโนชะรับคำสุนัขจิ้งจอกแล้วไปกับมันในเวลาที่ม้าทั้งหลายพากันอาบน้ำในแม่น้ำตะครุบม้าได้ตัวหนึ่งยกขึ้นหลังมาถึงประตูถ้ำของตนทีเดียวด้วยกำลังสิงโต ลำดับนั้นพ่อของเขากัดกินเนื้อม้าแล้วจึงพูดว่าธรรมดาม้าเป็นสัตว์สำหรับใช้สอยของหลวงและพระราชาทั้งหลายก็ทรงมีมายามากมายตรัสสั่งให้พวกนายขมังธนูผู้ฉลาดคือแม่นธนูยิงขึ้นชื่อว่าสิงโตที่กินเนื้อม้า ที่จะอายุยืนไม่มีต่อแต่นี้ไปเจ้าอย่าตะครุบม้ามากินมโนชะไม่ทำตามคำพ่อยังตะครุบอยู่นั่นแหละ พระราชาทรงสดับว่าสิงโตตะครุบม้ากินจึงทรงให้สร้างสระบกขรณีสำหรับม้าไว้ภายในพระนครนั่นเองแม้จากสระบกขรณีนั้นสิงโตก็ยังมาตะครุบเอาเหมือนกันพระราชาจึงทรงให้สร้างโรงม้า แล้วให้หญ้าและน้ำแก่ม้าในภายในโรงนั้นเองสิงโตก็ไปทางด้านบนกำแพงตะครุบเอาจากภายในโรงนั่นแหละพระราชาตรัสสั่งนายขมังธนูยิงเร็วคือยิงไม่ขาดระยะคนหนึ่งมาแล้วตรัสว่าดูก่อนพ่อเจ้าจักอาจยิงสิงโตได้ไหม เขาทูลว่าได้พระพุทธเจ้าข้าแล้วได้ให้คนสร้างป้อมไว้ชิดกำแพงใกล้ทางสิงโตมาแล้วได้ยืนบนนั้น สิงโตมาแล้วให้สุนัขจิ้งจอกยืนอยู่นอกป่าช้าแล้ววิ่งเข้าพระนครเพื่อจะตะครุบม้าฝ่ายนายขมังธนูเวลาสิงโตมาคิดว่าสิงโตมีความรวดเร็วมากจึงยังไม่ยิงแต่เวลามันตะครุบม้าแล้วเดินไป จึงยิงสิงโตที่ลดความเร็วลงแล้วเพราะแบกหนักด้วยลูกศรที่แหลมคมที่ด้านหลังลูกศรทะลุออกทางด้านหน้าและวิ่งไปในอากาศสิงโตร้องว่าข้าถูกยิงแล้วนายขมังธนูยิงสิงโตนั้นสะบัดสายดังเหมือนสายฟ้า สุนัขจิ้งจอกได้ยินเสียงสิงโตและเสียงสายธนูแล้วคิดว่าสหายของเราจักถูกนายขมังธนูยิงให้ตายแล้วธรรมดาว่าความคุ้นเคยกับสัตว์ทั้งหลายที่ตายแล้วย่อมไม่มี บัดนี้เราจักไปที่อยู่ของเราตามปกตินั่นแหละ เมื่อจะเจรจากับตัวเองจึงได้กล่าวคาถาสองคาถาว่าเพราะเหตุที่ธนูโก่งและสายธนูสะบัดฉะนั้นมโนชมฤคราชสหายของเราถูกฆ่าแน่นอนช่างเถอะ วันนี้เราจะหลีกเข้าป่าที่เร้นลับไปตามสบายเพื่อนเช่นนี้จะไม่มี เรายังมีชีวิตอยู่คงได้เพื่อนอีก ฝ่ายสิงโตวิ่งไปด้วยความเร็วอย่างเอกทีเดียวสลัดให้ม้าตกลงที่ประตูถ้ำแล้วตนเองก็ล้มลงตายภายหลังญาติของมันพากันออกไปดูได้เห็นมันเปื้อนเลือดมีเลือดไหลออกจากปากแผลที่ถูกยิงถึงความสิ้นชีวิต เพราะคบสัตว์เลว พ่อแม่น้องสาวและเมียของมันได้พากันกล่าวคาถาสี่คาถาตามลำดับว่าผู้คบสัตว์เลวตามปกติจะไม่ประสบความสุขโดยส่วนเดียว จงดูมโนชาผู้นอนอยู่เถิดผู้เชื่อฟังอนุสาสนีของสุนัขจิ้งจอกชื่อคิริยะ แม่จะไม่บันเทิงใจเพราะลูกมีเพื่อนที่เลวทรามจงดูมโนชะผู้นอนจมกองเลือดของตนอยู่เถิดคนผู้ที่ไม่ทำตามถ้อยคำคนที่เกื้อกูลผู้ชี้ประโยชน์ให้จะประสบอย่างนี้และจะพบเพื่อนที่เลวทรามกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้น คนผู้ที่สูงส่งแต่คบพาคนที่ต่ำทรามจะเป็นคนลวกว่าคนนั้นทีเดียวจงดูพระยาเนื้อคือมโนชะผู้สูงส่งแต่คบหาสัตว์ต่ำช้าคือสุนัขจิ้งจอกถูกกำจัดด้วยกำลังลูกศร พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสอภิสัมพุทธคาถาหลังสุดว่าคนผู้คบหาคนเลวทรามเป็นปกติจะเสื่อมเสียแต่ผู้คบหาคนเสมอกันเป็นปกติจะไม่เสื่อมเสียในการไหนไหนส่วนผู้คบหาคนที่ประเสริฐที่สุดอยู่จะเข้าถึงเขาโดยเร็ว เพราะฉะนั้นคนควรคบแต่คนที่สูงกว่าตน พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจธรรมทั้งหลายแล้วทรงประชุมชาดกไว้ในที่สุดแห่งสัจจะภิกษุผู้คบหาฝ่ายผิดได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล หมาจิ้งจอกในครั้งนั้นได้แก่พระเทวทัตในบัดนี้มโนชะได้แก่ภิกษุผู้คบฝ่ายผิดน้องสาวได้แก่พระอุบลวรรณาเถรี เมียได้แก่พระเขมาภิกษุณีแม่ได้แก่มารดาพระราหุล ส่วนพ่อได้แก่เราตถาคตชนี้แลอรรถกถามโนชชาดกว่าด้วยคบคนชั่วไม่ได้ความสุขยั่งยืนจบขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่างหาที่สุดมิได้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวา ราตรีกาลเทิน